ขึ้นชื่อว่าแม่บ้านไม่ว่าจะขี้เกียจขนาดไหนก็ต้องทำดูแลจัดการทุกอย่างในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าและก็การหุงหาอาหาร แต่ทีนี้เวลาการหุงหาอาหารแล้วเนี่ยบางครั้งในครัวเราสกปรก เราก็ต้องทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถู และไอ้ผ้านี่แหละค่ะ ผ้าที่เราใช้ทำความสะอาดเครื่องครัวต่างๆ หรือว่าเฟอร์นิเจอร์ในครัวต่างๆเนี่ยมันก็จะเต็มไปด้วยไขมันเลยค่ะ ถ้าเราซักไม่สะอาดหรือว่าเราซักไม่ดีเนี่ยมันจะทำให้ผ้าพวกนี้มีกลิ่นค่ะพอมันมีกลิ่นแล้วเราเอามาใช้ พอเราเอามาใช้แล้วมันก็จะทำให้ในครัวของเราเนี่ยมีกลิ่นเข้าไปอีก จะกลายเป็นเหมือนแหล่งสะสมของเชื้อโรค ฉะนั้นก็ต้องให้ความสำคัญกับผ้าที่เอาไว้ทำความสะอาดเครื่องครัวด้วยค่ะ เวลาที่มินใช้มินก็จะใช้ผงซักฟอกสูตรเข้มข้นพิเศษเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำยาขจัดคราบไคลลงไป เทลงไปในน้ำแบบนี้นะคะ เมื่อเทลงไปในน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ผสมตีน้ำให้เข้ากัน แล้วก็นำผ้าแบบนี้ไปขยี้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ เคล็ดลับอีกหนึ่งอย่างนะคะ หลังจากที่เราทำความสะอาดเครื่องครัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราควรจะซักผ้าทำครัวแบบนี้ทันทีเลยค่ะ มันก็จะทำให้ผ้าเนี่ยไม่หมักหมมเชื้อโรคและกลิ่นนั่นเองค่ะ เป็นไงคะ ขาวสะอาดทีเนี้ยเราเอาไปเช็ดตรงไหนก็สะอาดหมดค่ะ ไม่มีกลิ่นตกค้างด้วยค่ะ